ครับผม นี่ครับ กลับมาสายได้ครับมื้อนี้ครับ เพราะเป็นวันอาทิตย์ครับผม นี่ครับ นี่นะ กบมันยังหลายอยู่เลย โอ้โห โอ้โห สามตัวเลยครับพี่น้อง สามตัวเลยครับผม โอ้โห โอ้โห อีกตัวหนึ่งเนาะครับผม โอ้ย จักตัวเนาะครับพี่น้อง เห็นแล้วครับว่าถือ โอ้โห สองครับผม แต่บักใหญ่ๆ เลยครับผม อ้วนอุปูเลยครับผม เบ็ดผมครับ ผมก็สิเกาะหางเด้อครับ นี่ครับ คอข้างนอกครับ โอ้ เอาแล้วครับผม โอ้ บักใหญ่เลยครับ โอ้ย บักเอฟใหญ่เลยครับ ครับ อีกตัวหนึ่งครับผม ก็ได้ปลาไหลสามตัวครับผม นี่ครับผม ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวน้อยทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องทางยูทูบทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวน้อย มื้อนี้บ่าวน้อยพาเลาะก็สิพามาใส่ลอบดักกบตามเคยเนาะครับผม ก็สิเป็นหมายนี่ก็สิเป็นครั้งที่ 3 แล้วเด้อครับที่มาครับผม เพราะว่าไปใส่ที่แล้วก็มีกบอยู่ครับ ยังได้กบอยู่ครับ เพราะว่ามันยังหลายอยู่ครับผม ก็สิมาซ้ำอีกเทื่อนึงนะครับผม ก็สิเป็นหมายครั้งที่ 3 นะครับ ก็สิมาดูบ่อยแน่เด้อครับหม่องนี้ แต่ว่ากบยังหลายอยู่เนาะครับผม ก็สิให้เบิ่งหมายเนาะครับ ครับ เบิ่งเหยื่อเนาะครับผม ไปเลยครับผม นี่ก็สิลงลอบแค่แปดหลังเนาะครับ บ่รู้ว่าจะได้ใส่เบิดบ่ครับผม เพราะว่าย่างเข้าไปข้างในก็น้ำแห้งเบิดแล้วเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ย่างเข้าไปข้างในนี่ก็น้ำก็แห้งเบิดแล้วครับ ก็เลยก็สิมาลองเบิ่งครับผม บ่รู้ว่าสิใส่ได้จักหลังเนาะครับ ใส่ตามน้ำ ใส่ตามน้ำที่มีอะครับผม ว่าถ้าใส่บ่เบิดก็บ่เป็นหยังครับ ก็ใส่ย่างไปเบิ่งก็น้ำก็แห้งเบิดแล้วครับผม เหยื่อเฮาก็สิเป็นเหยื่ออัน กบมักเนาะครับผมเหยื่อเฮามื้อนี้เนาะครับนี่ครับเหยื่อเฮาครับผม ไปครับ ผมก็จะใส่ให้เป็นแนวทางจากหลังนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ใส่เบิดบ่วะเนาะครับผมไปแล้วผมก็สิลงใส่เลยเด้อครับอันนี้เฮาบ่ต้องใส่หลายเด้อครับ ใส่แค่อันเดียวก็พอเนาะครับผม นี่ครับใส่เลยครับผม นี่ครับ ว่ากบมันได้ยินกิน ได้กินข้าวก็มาได้เด้อครับผมครับผมก็สิใส่นี่เลยครับนี่ครับนี่ครับ ใส่นี่เลยครับผมนี่ครับ ตันทางน้ำไหลเลยครับผมนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับหลังแรกเขาเอาลงนี้ด้วยครับผม ก็หาอย่างยังปกจักหน่อยครับ นี่ครับผม ปกว่าเปลี่ยนวิธีสิครับผม เพราะว่ามันมืดอยู่แล้วครับอยู่ใต้กระเบื้องครับ ไปครับหลังแรกเขาก็เสร็จแล้วนะครับไปครับหลังสองครับ ขออนุญาตใส่ก่อนนะครับผม มาลุ้นกันมื้อเช้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีช่วงเช้าเนาะครับ มื้อนี้บ่าวน้อยพาเลาะกับพามายามลอบดักกบที่เฮาใส่ไว้วันเนาะครับผม ว่านเอามาแค่เก้าหลังแต่ว่าใส่ได้แค่ห้าหลังเนาะครับ เพราะว่าบ่มีหม่องใส่แล้วครับผมเพราะว่าน้ำก็แห้งเบิดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับผมมื้อนี้ว่าเฮาจะเป็นไงครับรอบเช้าครับผม เพิ่งออกกามาเนาะครับผมมาเที่ยวนี้ก็ครั้งที่3แล้วเนาะครับพี่น้องครับ บ่รู้ว่าก็จะเป็นยังไงเนาะครับหมายนี้ครับหมายเดิมนะครับผมไปลุ้นนำกันเลยครับผมว่าเฮาจะมันบ่ครับมื้อนี้ครับผม ไปเบิ่งเลยครับผมสิพาให้เบิ่งนะครับพาไปเบิ่งครับผม รอบสองครับนะครับหลังนี้เขาก็ใส่อยู่นะครับผม อีกหลังหนึงก็อยู่นี่เนาะครับ ใส่อยู่นี่สองหลังนะครับผม นี่ครับ กลับมาสายได้ครับมื้อนี้ครับ เพราะเป็นวันอาทิตย์ครับผม นะครับกบมันยังหลายอยู่เลยโอ้โห โอ้โห สามตัวเลยครับพี่น้อง สามตัวเลยครับผมโอ้โห โอ้โหอีกตัวหนึ่งเนาะครับผม โอ้โห ถึงงูถึงกบแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ หลังนี้เขาใส่อยู่นี่นะครับ นี่ครับ โอ้ย จักโตเนาะครับพี่น้อง เห็นแล้วครับว่าถือ โอ้โห สองครับผม แต่บักใหญ่ๆ นะครับผม อ้วนปูๆ เลยครับผม นี่ครับ ลอบดักกบเขาเนาะครับผม ยามมื้อเช้าครับ โอ้ หลังหนึ่งสาม หลังหนึ่งสอง ห้าแล้วครับผม ไปครับผม ครับ หลังหนึ่งเขาก็อยู่นี่เนาะครับ โอ้ อยู่นี่กัน โอ้โห มีแต่ปูกับบักหอยครับผม หลังนี้บ่เข้าครับ ครับ อีกหลังหนึ่งเขาก็อยู่นะครับผม โอ้ ลอบก็เป็นจังซี่วะ โอ้ บ่ถืกครับนี่ บ่เข้าครับผม นี่ครับ อีกหลังหนึ่งเขาก็อยู่นี่เนาะครับผม นี่ครับ ใส่ใต้กระเบื้องเลยครับผม มาทิ้งไว้หลังนี้ อีกหลังหนึ่งครับผม ที่ใส่ให้เบิ่งวานนี้เนาะครับ นี่ครับ หลังที่เขาใส่ให้เบิ่งวานนี้ครับ นี่ครับ มีตัวบ่ โอ้ กบตัวหนึ่งครับผม ครับ หมายนี้เขาใส่ลอบห้าหลังเนาะครับผม นี่ครับ เขาก็ได้กบหกตัวครับผม นี่ครับ งูอีกตัวหนึ่งนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะงูออกนะครับ นี่ครับ ได้หกตัวครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับผม นี่ครับ งูอีกตัวหนึ่งนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจังจะออกนะครับผม กะหมายนี่ก็ยังได้กบอยู่เนาะครับ นี่ครับผม เพราะว่ากบในป่านี่หลายครับ แต่อันนี้ก็มาได้อีกหกตัวครับผม รอบเช้าเขาเนาะครับ งูอีกตัวหนึ่งเนาะครับผม ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะนำเด้อครับผม กะช่วงนี้กะดักแต่กบนะครับผม ก็จะหน้าหนาวแล้วเนาะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะครับผม วันอาทิตย์เราก็มาหาอยู่หากินตามเคยครับผม ใส่ลอบดักกบดักหยังไปนะครับผม หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับ ฝากติดตามผมนำแน่เด้อครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะนำแน่เด้อครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันต่อไปครับผม สวัสดีครับ